ช่วง Daily Expert
กลับมาอย่างรวดเร็วในช่วงที่ สาม ของรายการและช่วงนี้คือ Daily Expert นะคะ เป็นประจำค่ะเราจะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มาพูดคุยกันกับประเด็นในแต่ละวันนะคะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการขับถ่ายปัสสาวะกันบ้าง คุณผู้ชมคะอย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ แนนเองที่เป็นวัย สี่สิบ อัพกลางๆ ใกล้จะเลข ห้า แล้วเนี่ยนะคะ บางทีเราก็มีอาการแบบนี้เหมือนกัน คือกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ปัสสาวะเล็ดบ้างอะไรบ้าง บางทีเราก็สงสัยว่าเอ๊ะช่วงวัยเกี่ยวไหมหรือว่าอะไรกันนะที่ทำให้เกิดอาการนี้ แล้วถ้าเป็นแล้วเราจะมีวิธีการดูแลรักษาตัวเองอย่างไร หรือถ้าคนที่บ้านเป็นเราจะดูแลพวกเขาเหล่านั้นอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะ แขกรับเชิญของแนนนะคะ อาจารย์ดรสุพิชญาหวังปิติพานิชค่ะ ท่านเป็นอาจารย์พยาบาลโรงพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล หรือว่าอาจารย์เก๋นะคะ อาจารย์เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขออนุญาตเรียกอาจารย์เก๋จะได้ดูแบบว่าแบบรีแลกซ์นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อาจารย์เก๋เมื่อกี้ที่แนนพูดนี่ไม่ใช่แบบว่าพูดตามสคริปต์นี่พูดจากความเป็นจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอมันถึงวัยนึงแล้วมันก็บางทีมันกลั้นปัสสาวะไม่ได้จริงๆเหรอคะ
ค่ะ เป็นปกติธรรมชาติของเราในเรื่องของการขับถ่ายอยู่แล้วนะคะ
อ่าถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ซึ่งมันก็คือสิ่งหนึ่งของระบบขับถ่าย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องมาพูดถึงความสำคัญของระบบขับถ่ายที่ส่งผลต่อร่างกายเรากันหน่อยว่ามันคืออะไรคะ
ค่ะ การขับถ่ายของเราเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นกลไกทางธรรมชาติของเราเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ขับถ่ายของเราเนี่ย มันก็จะเกิดการคั่งค้างและเกิดพิษกับร่างกายของเรา
อื
อาจจะมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อทางระบบทางเดินปัสสาวะ
ม
หรือทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดตามมาได้
ค่ะ
หรือเสียชีวิตได้ในที่สุดก็อันตรายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามกลไกตามธรรมชาติเนี่ยเราก็ควรจะต้องขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน ถ้าถ้าพูดถึงขับถ่ายหนักก็ต้องทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเบาอย่างปัสสาวะเนี่ยวันหนึ่งมันถ้าตามปกติเราควรจะปัสสาวะวันละสักกี่ครั้งอะคะอาจารย์เก๋
จริงๆก็คือมีช่วงกลางวันและกลางคืนนะคะ ถ้ากลางวันเนี่ยก็สี่
ค่ะ
สี่ครั้ง กลางคืนก็สองครั้ง
อืม
จริงๆก็คือ สี่ถึงแปด ครั้ง
ค่ะ
แต่ช่วงกลางวันจะเยอะหน่อย แต่มันขึ้นอยู่กับอากาศหรือว่าสถานที่ที่เราอยู่ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดอากาศเย็นเนี่ยเราก็อาจจะฉี่หรือปัสสาวะบ่อยครั้ง
อ๋อ
แต่ปกติคือสี่ถึงแปดครั้ง
สี่ถึงแปด ครั้งนี่คือในภาวะของคนที่สุขภาพร่างกายปกติแข็งแรงอยู่ในอุณหภูมิปกติด้วยอะถ้าคนที่ปัสสาวะได้ก็สบายใจไปไม่มีปัญหา
ค่ะ ปกติ ค่ะ
เพราะว่ากลไกร่างกายก็ขับของเสียออกมาทางน้ำนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเหงื่อจะเป็นฉี่ก็ว่าไปแต่อันนี้เราพูดถึงระบบขับถ่ายเนาะแต่ทีนี้สำหรับคนที่เขาปัสสาวะไม่ได้ล่ะคะ
ค่ะใช่ อือฮึ
มัน มันจะส่งผลยังไงกับร่างกายผู้ป่วยบ้างอะคะอาจารย์
ถ้ากัดกั้นปัสสาวะไม่ได้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะไม่สุขสบายก่อนอันดับแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของความกังวลเนาะ ก็คือปกติเรากั้นไม่อยู่มันจะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของอาจจะมีกัดกลั้นปัสสาวะไม่ได้เล็ดราดหรือว่า
ค่ะ อืม
ไอจามปัสสาวะเล็ดได้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเป็นเรื่องของเอ่อต่อมลูกหมากโตทำให้เกิดการกั้นในท่อทางเดินปัสสาวะของผู้ชายทำให้
อืม อ๋อคือการเจ็บป่วยอย่างหนึ่งส่งผลต่อการกลั้นปัสสาวะไม่ได
ถูกต้องค่ะ
้อ๋อ ค่ะ ก็คือก็จะส่งผลให้คุณภาพชีวิตเขาไม่ดี แล้วก็ของเสียเขาไม่ได้ถูกขับออกมา มันก็จะส่งผลต่อสุขภาพอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ เอ่อถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้าถ้าเกิดมีอาการบ่อยๆขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอันดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเยอะมากขึ้นก็จะส่งผลต่อเอ่อเรื่องของร่างกายในเรื่องของการกั้นปัสสาวะไม่อยู่แล้วก็เรื่องของการที่จะกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานทั้งหลายที่มีปัญหาทางนั้นนะคะแล้วก็จะเกิดภาวะเรื่องของเอ่อจิตใจเนาะสิ่งที่สำคัญคือจิตใจเนี่ยมันเกิดความอับอายเนาะเราเวลาเราไปเดินทางไปที่ไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะเกิดปัญหาเราจะต้องหาสิ่งที่จะช่วยเหลือเช่นแผ่นรองซับผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าผ้าอนามัยก็ยังใช้อยู่ใน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมอื ม ค่ะ ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ อื ม ค่ะ
กรณีที่มีปัญหาเยอะนะคะหรือถ้าเป็นเยอะมากขึ้นอาจจะต้องใส่สายสวนแบบครั้งคราวหรือชั่วคราวหรือว่าคาไว้อะค่ะ
อืม อ๋อ นี่แหละเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเขาไม่อยากออกจากบ้าน
ใช
เพราะเขาก็ไม่อยากจะออกไปอับอาย
่
ไม่อยากจะออกไปใช้ชีวิตเจอผู้คน เพราะว่าเขากลั้นปัสสาวะไม่อยู่
จริง ใช่สิ่งสำคัญคือกลิ่นกลิ่นปัสสาวะก็มีส่วนนะคะที่ทำให้เรารู้สึกเราไม่อยากจะพูดคุยกันหรือว่าเกิดเกิดความรู้สึกกังวลว่าเออเขาจะได้กลิ่นปัสสาวะของเราไหมที่มีเล็ดราดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อืมอืม
แล้วก็จะเกิดภาวะเรื่องของเอ่อไม่กล้าเข้าสังคม
คือ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอาจจะมีภาวะเศรษฐกิจเช่นต้องจ่ายใช้จ่ายในเรื่องของค่าผ้าอนามัยค่าแผ่นรองซับค่าแพมเพิร์สของผู้ใหญ่หรือผ้าอ้อมผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราสูญเสียทั้งร่างกายเรื่องของเรื่องของสุขภาพเนาะเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องการเข้าสังคมและเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ อื
จนมาถึงคุณภาพชีวิตที่แย่ลงอะค่ะ
ม โอ้โฮ คือส่งผลหมดทั้งกายและใจ
ค่ะ
ยังส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจด้วยค่ะคุณผู้ชมขา
ใช่
ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างที่มันทำให้เราเกิดอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ อย่างเมื่อกี้ได้ยินแล้วอาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างมีอย่างอื่นอีกไหมคะอาจารย์เก๋
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมีเยอะนะคะทั้งเรื่องของระบบประสาทจริงๆปัจจัยสาเหตุเยอะมากในเรื่องของการที่ทำให้เกิดการกลั้นปัสสาวะไม่ได้หรือไม่อยู่ขึ้นมาหรือว่าเล็ดราดเนี่ยได้แก่อายุก่อนอายุอย่างพวกเราอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs> ต้องประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์เก๋
ก็อย่างกลุ่มพวกเรานี่สี่สิบอัพ
สี่สิบอัพเหรอ
ใช่
สี่สิบอัพก็ก็เสี่ยงแล้วอะเหรอโอ้ตายแล้วว่า
ใช่ค่ะใช่
สี่สิบ แล้วไม่มีอะไรดีเลยนะคะโกรธตรงนี้
ค่ะ
แต่คนเราก็ต้องแก่นะคะจริงๆอ่ะอายุหนึ่งและอะไรอีก
ใช่แล้ว อ่าผู้หญิงผู้หญิงนี่จะเป็นมากกว่าผู้ชาย
ผู้หญิงเพศด้วยอ่าค่ะ
อาเพศหญิงค่ะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีท่อทางเดินปัสสาวะที่สั้นกว่าผู้ชาย
ค่ะ
การควบคุมกล้ามเนื้อเนี่ยตรงบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยหรือยูสลิงที่เขาเรียกกันว่ากล้ามเนื้อ อุ้งเชิงกรานทั้งหลายเนี่ยจะช่วยจะทำให้เกิดภาวะการควบคุมที่ได้สั้นกว่าผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายจะมีท่อทางเดินปัสสาวะยาวกว่า
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นการที่จะเกิดเล็ดลาดหรือไอจามปัสสาวะเล็ดในผู้หญิงเนี่ยก็จะมากกว่าค่ะ
ม มากกว่า ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีเรื่องของโรคประจำตัว เบาหวานความดันหรือโรคหลอดเลือดหรือโรคทางด้านอัมพฤกษ์อัมพาตที่มีปัญหาเรื่องของระบบประสาท
อืม อ๋อ
ทาง ทางประสาทไขสันหลังก็จะทำให้กั้นปัสสาวะไม่ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญอีกอันนึงอาจจะเป็นเรื่องของปัจจัย การดำเนินชีวิตของเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเช่นกาแฟเราทานไหมคะ
อืม ประจำเลยอะค่ะอาจารย์เก๋
กาแฟนี่ก็จะทำให้เรื่องของปัสสาวะเนี่ยของเราเนี่ยมีเขาเรียกกาแฟเนี่ยมันจะมีเขาเรียกของคาเฟอีนใช่ไหมคะจะเพิ่มเรื่องของการ
ค่ะ
กระตุ้นให้ปัสสาวะมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราทานกาแฟเราต้องไปขับปัสสาวะออกมาเข้าห้องน้ำนะคะ
อ๋อ เข้าห้องน้ำ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ เอ่อเรื่องของการมีบุตรนะคะ ถ้ามีบุตรเยอะเนี่ยถ้าคลอดทางช่องคลอดนะคะก็จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนอุ้งเชิงกรานตรงนั้นลดการยืดหยุ่นไป
ค่ะ อืม
ปัจจัยเสริมก็คือเรื่องอายุพอมันกล้ามเนื้อลดความยืดหยุ่นหย่อนยานก็จะทำให้เกิดการปัสสาวะเล็ดราดได้กันไม่อยู่ได้กันไม่ได้ค่ะ
หย่อนยานเข้าใจแล้ว กลั้นไม่ได้ ค่ะอืม นะคะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะ อย่างปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นแนนเป็นคนดื่มน้ำเยอะ แล้วแนนก็ปัสสาวะบ่อยมาก ซึ่งบางทีมันไม่ทันเหมือนกัน มันก็กลั้นไม่อยู่อันนี้เกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวค่ะ ปกติเนี่ยดื่มน้ำปกติเราควรจะ
อืม
สองถึงสาม ลิตรนะคะ หรือว่าสองพันถึงสามพัน
ค่ะ
ซีซี หกถึงแปด
ค่ะ
แก้วเนี่ยแหละค่ะทุกวัน
กำลังดี
ใช่ แต่บางทีช่วงอากาศเย็นมันก็จะทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้นถูกไหมคะ
ค่ะ
เวลาเราเจออากาศหนาวหรือแอร์เย็นๆเราก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
เหงื่อมันไม่ได้ถูกขับออกมาเนาะร่างกายเราก็จะดูดน้ำก็จะอยู่ในร่างกายเยอะ
ค่ะ
มันก็จะต้องขับมาออกทางปัสสาวะได้
อ่า นะคะ เราทราบไปแล้วค่ะว่าเกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุจริงๆนะคะ แต่ว่าคุณสุภาพสตรีนี่ต้องตั้งใจดู เพราะว่าเรานี่มีความเสี่ยงมากกว่าคุณผู้ชายเยอะเลยหลายข้อเลยนะคะทีนี้เรามาดูอาการกันบ้างค่ะอาจารย์เก๋ค่ะ
ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยอาการแบบนี้เนี่ยแหละ เราเป็นเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่แล้วอะค่ะ
จริงๆอาการก็คือเล็ดลาดแค่นั้นนะคะถ้าเข้าใจก็คือว่าเวลาเรามีปัจจัยเสริมทั้งหลายแหล่นะคะ
แค่นั้นเอง ค่ะ
แล้วเราควบคุมไม่ได้ พอเราปวดปัสสาวะขึ้น
ค่ะ
มันก็จะเกิดภาวะเล็ดราด
ก็คือพูดภาษาชาวบ้านคืออั้นฉี่ไม่อยู่ง่ายๆอย่างนั้นไปคะอืม
อ่าใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คือปวดแล้วก็อั้นไม่ไหวเดินไปเข้าห้องน้ำไม่ทันเล็ดลาดออกมาแค่นั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็มีปัจจัยในเรื่องที่ที่บอกไปอะนะคะเพราะฉะนั้นอาการก็จะเป็นเรื่องของเวลาเข้าห้องน้ำจะเข้าห้องน้ำไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
หรือจะมีภาวะเช่นเอ่อเรามีการไอจามหรือว่ามีภาวะอื่นๆ
อืม
เช่นเครียดหรือกดดัน แล้วก็จะทำให้เกิดเอ่อ คิดถึงการเข้าห้องน้ำไม่ทันเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันมีหลายชนิดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็คืออันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
stress incontinence stress ก็คือภาวะที่เจอกับมีแรงดันในช่องท้องมากขึ้น
อื ม ค่ะ
ก็คือมีแรงเบ่งนะคะ ก็คืออย่างเช่นเราไอเราจาม
ค่ะ ค่ะ
หรือหรือถ้าสมมติเราป่วยหรือเราเป็นหวัดเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของแรงดันในช่องท้องเนี่ยเพิ่มขึ้นเราก็จะทำให้เกิดการกั้นปัสสาวะเล็ดราด
ค่ะ
ขึ้นมาได้
อืม ค่ะ
นึกนึกถึงลองเราลองไอสิคะ
ค่ะ
<coughs> ออกมามันจะมี อ่าใช่ค่ะ มันจะมีแรงดันในช่องท้องถูกไหมคะ
ใช่
เวลาเราไปห้องน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อมีมีแรงดันขึ้น
ค่ะ
เวลาเราปล่อยห้องปล่อยปัสสาวะไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของ urge incontinence นะคะ ก็คือภาวะที่ปัสสาวะเนี่ยมีภาวะไวเกิน
ค่ะ
บางคนก็เรียกว่า over activity เรื่องของ over bladder activity ก็คือมีภาวะที่เราจะต้องอยู่ในขณะที่เราไม่พร้อมที่จะปัสสาวะ
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นเราไปห้องน้ำเงี้ยเราคิดถึงก่อนเรายังไม่พร้อมเช่นเรากำลังทำงานหรือทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะคิดถึงว่าเราจะไปห้องน้ำแหละแต่ปรากฏว่าไม่ทันมันก็เกิดภาวะไหลเล็ดลาดออกไป
ค่ะ อืม อืม
จริงๆเคสปัจจัยเพิ่มที่จะเพิ่มเติมนะคะคือเรื่องผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งผู้สูงอายุที่มีกล้ามเนื้อหย่อนยานเนี่ยแค่แค่คิดถึง
อืม
urge เนี่ยจะจะเยอะขึ้นเรื่องของความเร่งด่วนพอคิดถึงจะปัสสาวะแล้วแล้วเขาผู้สูงอายุเนี่ยจะเดินทางลำบากใช่ไหมคะจะไปเดินเหินก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เรี่ยราดไหลออกมาก่อนเข้าห้องน้ำห้องน้ำไม่ทันเหมือนกัน
อืมอะ
ส่วนอันที่สามนี่คือ
ค่ะ
mix นะคะ mix incontinence ก็คือเรื่องของผสมกันระหว่างมีภาวะ แรงดันในช่องท้องกับภาวะบีบตัวของปัสสาวะไวเกิน
ค่ะ
ทั้งสองอันเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะปัสสาวะเล็ดราดได้เร็วขึ้นนะก็จะเจอเยอะในผู้สูงอายุเหมือนกันเป็นทั้งสองแบบเลยส่วนอันที่สามอันที่สี่ก็คือเรื่องของภาวะไหลท้นนะคะไหลท้นเกินกว่าที่ปัสสาวะจะเก็บได้นะคะก็คืออย่างเช่นกระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยก็จะจุได้ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สองถึงสามร้อย ซีซี
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด สองร้อยหรือประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ยเราก็จะกระตุ้นให้เรารู้สึกปวดปัสสาวะและ
อื
แต่ถ้าเกิดโรคหรือชนิดของการไหลท้นนะคะหรือ
ม
overflow incontinence เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะกักไปเรื่อยๆกักไปเรื่อยๆเกิน สองร้อย
อืม
หรือ สามร้อย มันทำให้เรารู้สึกกระเพาะปัสสาวะเราเนี่ยเต็มมากเกินมันก็เลยหลุดเล็ดลาดออกมาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายนี่ก็คือเรื่องของการมีพยาธิสภาพของร่างกายที่บอกไปโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคทางไขสันหลังเนาะเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่ามีปัญหาก็จะทำให้ไม่สามารถระบบประสาทส่วนที่ควบคุมกล้ามเนื้อกับระบบประสาทที่ส่งมาทางอวัยวะสืบพันธุ์ตรงนั้นก็ไม่สามารถจะควบคุมการกั้นปัสสาวะได้ก็ทำให้เกิดปัสสาวะเล็ดราดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ทั้งหมดก็คือกลุ่มอาการของการกลั้นปัสสาวะไม่ได้นะคะมีมากมายหลายอาการเลยนะคะอาจารย์เก๋ค่ะทีนี้พอเราเป็นและหรือว่ามีผู้สูงอายุที่บ้านเป็นวิธีการรักษาเนี่ยเขาทำยังไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ก็มีตั้งแต่ระยะแรกๆจนถึงระยะสุดท้ายเนาะเอาที่แบบว่าเคสแรกๆเนี่ยมันสามารถป้องกันได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ถ้าเราเป็นอย่างที่อาการเช่นมีภาวะไอเล็ดราดเราสังเกตตัวเองเนาะพอไอ
ค่ะ
ออกมามันเล็ดออกมาไหมทางปัสสาวะ
แล้วมีปัสสาวะออกมาด้วย
ก็แสดงว่าเริ่มมีอาการกั้นปัสสาวะไม่ได้หรือไม่อยู่ขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะฝึกบริหารหรือว่ามีหลายวิธีในการที่จะรักษานะคะหรือว่าการดูแลหรือว่าการรักษาพยาบาลนะคะสิ่งสำคัญที่ที่อันดับแรกที่จะควรแนะนำนะคะก็คือเรื่องของการจัด
อืม ค่ะ ค่ะ
ปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตของเราเช่นถ้าเราดื่มน้ำเยอะเกินไปเราก็ปรับให้มันพอดีที่ร่างกายพอเพียงเนาะเช่น
อืม ค่ะ อืม
หกถึงแปด แก้วที่เคยกล่าวไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดมีอากาศเย็นแล้วก็อยู่ในที่อากาศอุณหภูมิที่เหมาะสม
ค่ะ
นะคะหรือไม่อาจจะงดหรือหลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะเช่นกาแฟเนาะเรื่องของเอ่อเครื่องดื่มน้ำอัดลมใช่ไหมคะที่กระตุ้นทำให้การปัสสาวะเนี่ยมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการนอกจากดื่มน้ำเรื่องของการจัดการอากาศส่วนสำคัญก็คือเรื่องของการจัดการด้านพฤติกรรมอันนี้สำคัญนะคะแล้วก็ได้พิสูจน์หรือว่าได้เคยทดลองไปวิจัยมาแล้วระดับหนึ่งนะคะว่ามันสามารถช่วยในการป้องกันหรือว่าการรักษาระดับระยะเริ่มต้นของอาการกลั้นปัสสาวะไม่ได้ได้ก็คือ
ค่ะ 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 อื ม
การบำบัดจัดการพฤติกรรมหรือ behavior therapy
อืม
มีหลายวิธีมากในเรื่องของ behavior therapy ก็คือเรื่องของการขมิบอะค่ะรู้จักใช่ไหมคะ
อาค่ะเขาสอนบ่อย
หรือเรียก
ใช่
<laughs> ค่ะ
เพื่อให้ไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้มันแข็งแรง
ค่ะ
เราจะได้มีแรงในการกลั้นได้
ค่ะทีนี้จะทราบได้ยังไงว่าการฝึกอะถูกต้องไหมถูกไหม
ใช่ไหมคะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะอาจารย์เก๋หนูว่ายากตรงนี้แหละ ยากตรงความถูกต้องเนี่ยแหละ
ค่ะทีนี้
งั้นสอนได้ไหมคะทำยังไงคะ
ได้ค่ะทีนี้เราต้องนึกถึงตำแหน่งของบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนาะมันก็อยู่บริเวณที่ช่องคลอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะบริเวณที่ช่องคลอดเนี่ยก็จะมีบริเวณเขาเรียกยูสลิงคือกล้ามเนื้อที่หดรัดนะคะ
ค่ะ
เวลาเราฉี่เราจะต้องควบคุมกล้ามเนื้อส่วนนั้นถูกไหมคะมีวิธี test ก็คือเขาเรียก
อืม
urine stop test
ค่ะ
คือเวลาเราฉี่ออกไประยะหนึ่งนะคะแล้วเราลองฝึกขมิบ
ค่ะ ระหว่างที่ปัสสาวะอะเหรอคะโอ้โฮ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าขมิบแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเล็ดลาดออกได้เนี่ยแสดงว่ากล้ามเนื้อยูสลิงหรือกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเราแข็งแรงพอ
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นมันืก็
ม
ไม่สามารถเราก็สามารถที่จะฝึกกล้ามเนื้อตรงนี้ได้
ค่ะ
ค่ะซึ่งยิ่งในผู้สูงอายุจะจะหย่อนยานจะทำได้ลำบากแน่นอนอย่างพวกเรายังฝึกได้นะคะสี่สิบเนี่ยนะคะขึ้นไป
ทำ ทำไม่ได้แน่อืม ค่ะ อา เอาต้องฝึก ต้องฝึกค่ะ เทสก่อน
<laughs> ค่ะ
ระหว่างที่ปัสสาวะ
ค่ะ
ลองขมิบกลั้นเอาไว้ ถ้าปัสสาวะไม่เล็ดลอดออกมายังแข็งแรงดีอยู่แต่ถ้ามันเล็ดลอดออกมาเราก็ต้องฝึกขมิบเพื่อสร้างความแข็งแรงทางด้านนั้น
ค่ะ ใช่ ตอนที่เราจะเริ่มฝึกนะเราต้องตั้งใจก่อนนะคะก็คือนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งจิตเลยก่อนนะนั่งนั่งจิตของเราหรือนั่ง
ตั้งจิต ค่ะ
กำหนดไปที่ตำแหน่งของอวัยวะตรงนั้นนะคะแล้วค่อยๆเกร็งกล้ามเนื้อ
ค่ะ อื
นับหนึ่ง
ม
สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็คลาย
อ๋อ
ขณะคุยไปก็ทำไปก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือจะทำกิจ
แล้วต้องกั้นหายใจไหมคะตอนนับหนึ่งถึงอ๋อเนี่ยหนูเผลอกั้นใจไปแล้ว
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องสามารถเกร็ง คือคือเวลาเราฝึกเราก็จะรู้สึกว่าเราจะกั้นหายใจให้มันแบบให้มันขยับเนาะแต่จริงๆเวลาเราฝึกถ้าเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเกร็งและคลายได้สบายขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะอาจารย์เก๋ค่ะ เมื่อกี้บอกวิธีการที่ถูกต้องไปแล้วคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงพักเบรกเราให้คุณผู้ชมฝึกขมิบด้วยวิธีที่ถูกต้องตั้งจิตตั้งใจนะคะ แล้วนับ หนึ่งถึงห้า ครั้งเอาไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูวิธีการรักษากันต่อ เมื่อกี้เพิ่งผ่านไปเรื่องของการปรับพฤติกรรมยังมีวิธีการอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงถ้ามีผู้ป่วยเป็นแล้วไม่รักษาได้ไหม มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ